ถูลูกถูตังไปเสียเงินอีก 4,000 ล้านไม่ไหวแล้วนะ
พร้อมทั้งแกนนำทั้งหมด ออกมาเดินรณรงค์เชิญชวนพี่น้อง
ความชอบธรรมที่จะบริหารบ้านเมือง รัฐบาลที่
ปราศัยก่อนปราศัยก่อนเอาเชิญคุณต้น
เอกนัฏพร้อมพันธ์และครบ เมืองหลวงหุ้น220กรุงไทย
ไม่งั้นก็จะลากลูกถูตังกันไปพี่น้องครับอย่างไรเสียนั้นยิ่งลักษณ์มันอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว เราไปวางแผนตัวเองมากกว่ายิ่งลักษณ์พี่น้อง
ด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายของมวลมหาประชาชนครับประชาชนพร้อมๆกัน เป็นล้านๆ ไม่ใช่หน้าที่เราเราก็ไม่ได้เรียกอะไร นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็พวกเรา ไม่ต้องกังวลนะพี่น้อง